ปากคืออะไรก็คือปากปากเนี่ยไม่ได้หมายความถึงอวัยวะนะคะปากนี่หมายความที่แปลเป็นภาษาอีสานว่าว่าวว่าวหรือพูดนะปาก
ตอนนี้ไหลมาอีกหนึ่งลำแล้วนะครับเป็นเรือไฟของ
ใน อำเภอปลาปากเนี่ยจะค่อนข้างมีความอุดมสมบูรณ์มากนะคะ
อำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนมนะครับ
มีนะคะปลาตะเพียนทองนะคะมากมายนะตาม
เป็นเรือไฟที่ สวยงามครับ
ไถนาตามแม่น้ำตามลำคลองค่ะแล้วปลาตัวนี้นะ
มีทั้งดวงตะเกียงที่เป็น
ส่งเสียงนะคะ
ลายเส้นเดี่ยวแล้วก็ลายเส้นคู่
กับน้ำแบบแบบเนี้ยคนก็เลยอู้เมืองเนี้ยนะเมืองปลาพูดได้ปลา
แล้วก็ตะเกียงนั้นออกมาเต็มทุกดวงนะครับ
ธรรมดา นี่คือที่มาที่ไปของชื่อว่าอำเภอปลาปากนะคะแต่ว่านะคะเรา
หัวเรือนั้นจะเป็นพญาครุฑ
ไฟที่มีความยาวหกสิบเมตรแล้วใช้นะคะโคมประทีปนะคะอันนี้ต้อง
นะครับเข้าใจว่าน่าจะเป็นพญาครุฑ แล้วก็เป็น องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
นะคะไม่ได้ใช้ไฟฟ้าเป็นอันขาด
นะครับและก็ตรงกลาง
ของการตัดสินเรือไฟทั้งสองประเภทคือความคิดสร้างสรรค์และสวยงามนี้นะคะ
น่าจะเป็นองค์พระธาตุ มหาชัย ซึ่งเป็นพระธาตุ
จะ ไม่อนุญาตให้
ประจำอำเภอ
ทางเรือไฟใช้ไฟฟ้าเป็นเด็ดขาดนะจะมีเฉพาะเรือไฟโชว์บางปีเท่านั้นนะคะ
ปลาปากนะครับ และก็ ถัดไปนั้นน่าจะเป็น
ที่ทุกคนเห็นอยู่คือนะคะ
ไม่แน่ใจว่าเป็นสะพานข้าม
อยู่บนเรือแพ นะคะแล้วก็มีการนำเอาเหล็กนะคะมาดัดเป็นนะคะรูปภาพเป็นเส้นเป็นอัตลักษณ์ของอำเภอซึ่งศิลปินเรือไฟจะเป็นคนออกแบบดีไซน์
แม่น้ำโขงสะพานมิตรภาพแห่งที่สามหรือเปล่านะครับ คล้ายๆ แล้วก็ ถัดไปก็เป็น องค์พญาศรีสัตนาคราชหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ
แล้วก็ ความยาว ค่ะจากหนึ่งขึ้นเป็นห้าสิบหนึ่งต่อห้าสิบแล้วก็นำเอานะเหล็กเนี่ยมาดัดมาตัดมาเชื่อม
คล้ายๆนะครับ แล้วก็รูป พระบรมสาธิสลักษณ์ รูปเหมือนนะครับของ
ว่ากันว่าบางลำนะคะความยาวของเหล็กนะคะยาวถึง
ในหลวงรัชกาลที่เก้า
สามพันกิโลจากนครพนมไปกรุงเทพกลับมานครพนมไป
นะครับซึ่งก็สวยงาม ทางด้าน ที่ติดริมน้ำ
กลับสามรอบนี่คือความยาวของ
นะครับขอบเรือนั้น
ที่นำมาทำเป็นรูปลักษณะของรูปเรือไฟหรือว่าติดตั้งโคมประทีป
ก็จะเป็นเหมือนกับ ฝีพายนะครับ พายเรือเป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับสวยงามครับ
และโคมประทีปค่ะในสมัยก่อนใช้
เป็นแนวความคิดสร้างสรรค์เลยครับ
เครื่องดื่มชูกำลังหรือ
อำเภอปลาปากนั้น
วัตถุผง
เป็นแชมป์เก่านะครับ
แต่ปัจจุบันนี้เราก็จะนำเอากระป๋องนะคะเครื่องน้ำอัดลมต่างๆหรือว่าเครื่องกระป๋องที่สามารถรีไซเคิลได้เอามาใช้ค่ะโดยเฉพาะเรานำเอาน้ำมันไบโอดีเซลผสมกับน้ำมันก๊าซนะคะในอัตราส่วนที่เหมาะนะคะแล้วก็นำ
แชมป์เก่า นะครับเดี๋ยวหรี่ไฟลงนะครับเห็น ดวงไฟนั้นออกเต็มนะครับ
ไส้ไส้ค่ะลงมาชุบมาจุ่มนะคะแล้วก็นำนะคะขึ้นมาประดับประดานะคะให้เป็นรูปร่างลักษณะตามรูปแบบของศิลปินเรือไฟที่กล่าวเอาไว้
สำหรับแสงนั้นเป็นแสงทองอำพัน นะครับ สีเหลือง อมสีส้ม สวยงามครับ
ลักษณะความห่างอยู่ประมาณยี่สิบเซนติเมตรจนเป็นรูปภาพถ้าจะสังเกตว่าบางลำนะล่องลงกลางแม่น้ำโขงบางลำล่อง
การไหลเรือไฟก็เป็น ประเพณี ของชาวจังหวัดนครพนมนะครับ
เพราะว่าความห่างความใกล้เนี่ยมันช่วยในการมองเห็นซึ่งทางศิลปิน
เมื่อถึง สิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด
เรือไฟเนี่ยเขาได้คำนวณไว้แล้วดังนั้น
ของทุกปีนะครับซึ่งเป็น
โคมไฟนี้นั้น
วันออกพรรษานั้นก็จะมีการ
เรือไฟที่ทำจากแมนเมดหรือจากมือ
บูชา
ทุกวันนะทุกครั้งที่มีการ
องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยดวงไฟ
นะคะเรือไฟนะคะจะมีพี่น้องนะจิตอาสาของอำเภอเอาตัวเองเขาเสี่ยงกับนะความไม่ปลอดภัยแต่ได้ความสวยงามแล้วก็สืบสานวัฒนธรรมนะ
นะครับ ดวงประทีป รวมทั้ง เป็นการแสดงความเคารพต่อแม่น้ำด้วยนะครับ แล้วก็บูชาองค์พญานาค
นำผ้ามาชุบน้ำแล้วก็พันตัวเอง
สวยงามนะครับ
พันบ่าใช้
นี่คือเรือไฟอำเภอปลาปากครับ
ใช้ คนเล็กคนเล็กนะคะเราหลิวมาสำคัญก็อยู่ข้างบนคันไหนที่ตัวใหญ่อาจจะต้องกับ
แชมป์เก่า ผมจะหรี่ไฟขึ้นครับ นี่ผมจะเพิ่มแสงไฟขึ้นสวยงามครับ
ฐาน ที่อยู่ข้างล่างนั่นคือประคับประคองแสงไฟหรือแสงแต่ละดวงหากดวงใดดับก็นะเอานำกลับขึ้นมานะคะต่อเติมใหม่นะคะเอาล่ะนะคะตอนนี้นะคะเรามาดูกันที่ว่าอ่าท่านเอ๋ยอาจจะจินตนาการนะคะ
เดี๋ยวสักพักจะเป็นการจุดพลุนะครับ นี่ก็คือจุดผ่าน กองอำนวยการซึ่ง คณะกรรมการนะครับ ก็จะตัดสิน
รูปลักษณะของเรือไฟอำเภอปาปากเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะเรือไฟอำเภอปาปากนะคะได้นะคะประดับประดานะคะลักษณะข้างล่างก็คือรูปปาปากเป็นอำเภอปาปากแล้วนะคะแล้วก็มี
สวยงามครับ ถ้าท่านผู้ชมไม่มีโอกาสที่จะ เดินทางมาชมที่จังหวัดนครพนมก็สามารถชม ผ่านวิดีโอทาง YouTube ได้นะครับ
บรรดา พลเรือนะคะคอยพายแล้วก็ที่สำคัญนะคะอำเภอปาปากเนี่ยได้เพิ่มเทคนิคคือทำให้เรือไฟเนี่ยขับเคลื่อนได้เหมือนลักษณะคนพายเรือ
ก็ถือว่าเป็นการ เผยแพร่ประชาสัมพันธ์แล้วก็แบ่งปัน วัฒนธรรม วิถีการดำเนินชีวิต นะครับ ถ้ามีโอกาส
เห็นไหมคะเหมือนคนพายเรือเลยและที่สำคัญนะคะ
วันพรุ่งนี้ครับก็ มาชมกันได้นะครับชมวิถีชีวิต
เรือเรือไฟนะคะเป็นเรื่องราวส่วนหนึ่งใน
คนทำเรือไฟศิลปินเรือไฟนะครับ ชมช่างเทคนิค
พระมหาชนกนะซึ่งพระมหาชนกก็คือเป็นนะคะเรื่องหนึ่งในทศชาติชาดกอันเป็นชาดกสิบชาติสุดท้ายก่อนที่พระโพธิสัตว์จะมาประสูติเป็นเจ้าชายสิทธัตถะแล้วก็ทรงตรัสรู้
ซึ่ง การติดลาย การติดตะเกียง แต่ละจุด นะครับแต่ละตะเกียงนั้นต้องใช้ ความชำนาญนะครับ ต้องใช้ความเชี่ยวชาญมากนะครับเนื่องจากว่าถ้าเราติดหนาจนเกินไปติดถี่จนเกินไปเนี่ยก็จะทำให้
แผ่ เผยธรรมะแล้วก็หลักธรรมคำสอนจนเป็นที่ยึดเหนี่ยวของชาวเราชาวพุทธ
ไฟ ลุกไหม้
นะคะซึ่งในพระมหากรุณารัชกาลที่เก้าพระองค์ก็ทรงมีความสนใจในเรื่องของนะคะ
รวดเร็ว นะครับ แล้วก็ เมื่อมีไฟมากเนี่ยก็จะทำให้
พระมหาชาดกก็นำมาแปลและศึกษาจนแปลเป็นภาษามากมายมากกว่านะคะสิบห้าภาษาโดยเฉพาะภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสภาษาต่างๆนานาแม้กระทั่งภาษาญี่ปุ่นภาษาเยอรมันภาษาดอยช์ภาษาสเปน
ไฟนั้นไหม้ โครงไม้ไผ่ นะครับ ผมไปดูใกล้ๆนะครับเรือไฟของอำเภอปะปากนี่สูงมากครับสูง สูงยังกระตุก หกชั้นเลยครับ
ซึ่งกล่าวในรูปนะคะที่อยู่นี่ก็คือเรื่องราวของนะพระมหาชนกซึ่ง
หกชั้น เจ็ดชั้น นะครับ สวยงามครับ
ประกอบด้วยพระธาตุมหาชัยพระธาตุมหาชัยนะเป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของอำเภอปาปากซึ่งพระธาตุแห่งนี้นะคะประดิษฐ์อยู่ด้านในองค์พระธาตุและที่สำคัญเป็นพระธาตุประจำผู้ที่เกิดวันพุธกลางวัน
นะครับตอนนี้ผ่านมาตรงๆกล้องแล้วครับนะสวยงามมากเลยครับ อันนี้เป็น
นี่นะคะวันพุธกลางวันซึ่งพระธาตุมหาชัยนะคะ
ปรับแสงไฟลงนะครับ
ได้เริ่มสร้างนะคะในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า
สวยงามครับ
องค์พระธาตุมหาชัยจะเป็นองค์พระธาตุที่มีความแปลกกว่าทุกๆพระธาตุในประเทศไทย แต่ว่าพระธาตุมหาชัยนี้นะคะเป็นลักษณะทรงตา
เดี๋ยวเราชมพลุกันครับ
กับพระ พระของเจ้าที่ตั้งอยู่ตรงกลางแล้วก็องค์พระธาตุองค์ต่างๆรายล้อมรอบอยู่ที่หลัง
งามเลยครับ
ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับชาวปาปากด้วยค่ะ ผู้เพิ่นก็มาหัวเป็นชาวปาปากนะตกมือดังหลายนะผู้เพิ่ ก็สิหลายปฏิจุดตรงลานตะวันตกนะเนื้อแบ่งที่
สำหรับการจุดพลุนะครับ จะจุดอยู่ สามจุดด้วยกันนะครับจุดแรกก็คือจุดที่
นะ ที่ของอำเภอปลาปากเอง
ปล่อยเรือไฟ
ความสำคัญนะในเหตุการณ์นะของสาธุชน
นะครับ ตรงบริเวณซุ้มเรือไฟนะครับ แล้วก็จุดที่สอง
ในช่วงเดือน
ครับ ก็จะเป็น จุดอำนวยการครับ
ชาวไทยชาวพุทธตอน
แล้วก็จุดที่สามนะครับ ก็ตรงที่พญาศรีสัตว์ครับ
นะอยู่ในสถานการณ์ที่องค์พระธาตุพนมในวันที่ยี่สิบสิงหาคม
ชมพลุครับ สวยงามครับ
นะแล้วก็ ยังมีการหิ้วองค์พระบรมสารีริกธาตุองค์พระบรมธาตุกับพระธาตุพนมนะคะเมื่อหลังจากนะมีการกู้ใช้ระยะเวลาเกือบสามเดือนหลังจากล้มในเดือนสิงหากันยาตุลาคม ถึงพร้อมกับทางไป
โอ้ สวยงามมากครับ
อัญเชิญพระเช่นเดียวกัน นะคะมีความละเอียดอ่อนนะคะในช่องไฟของการแปล